อันนี้นะคะเป็นไข่ข้นแฮมนะคะ
เขาใส่พริกป่นนะลูก
อันนี้เพิ่มเพื่อความซีซ่า
อยากปรุงรส มาเช็ดที่ไหนมาเลย
นั่น นั่นใส่เหมือนเอ่อเป็น
อะไรนะ
ออริกาโน่เหรอเหมือนพิซซ่าเหรอผงออริกาโน่เหรอ
เหรอมันมีผงออริกาโน่ด้วยเหรอ
อ่าบาง เนี่ยสีเขียวๆเออ
อันนี้เขาเรียกว่าเมนูอะไรนะ
ไข่ข้นแฮมนี่ดูนะหนึ่งสองสาม
คนแฮม
น่ากินมาก หอมมาก นี่ นี่เป็นข้าวนะคะข้างใน นี่นี่นี่มากินตรงนี้ มีทุกอย่างตรงนี้ โหควันขึ้นเลย อืม อืม
อืม
อร่อยมากค่ะ อืม
นี่คุณพ่อก็กลืนน้ำลายไปด้วยนะครับ
อร่อยสุดๆอืม เข้มข้น
ได้ยินเสียงอึกๆเนี่ยไม่ใช่เอฟเฟกต์นะ
อืม
เสียงน้ำลาย
อืม
เสียงกลืนน้ำลาย
นี่คุณแม่คุณแม่คุณแม่ทานอะไรครับวันนี้
สุกี้แห้ง
คุณแม่คุณแม่นะ อืมยั่วๆน้ำจิ้มอืม
ราดไปแล้ว
อืม
หิวมากเลย
นี่คุณพ่อนะครับ นี่ ผัดไทยกุ้งสด ขอตัวไปทานก่อนนะครับ ฟินไหมลูกใส่พริกนิดนึงแต่ว่าเริ่มกินเผ็ดได้แล้วใช่ไหม
อืมมาก
อืมใส่พริกนิดนึงอร่อยเนาะ <laughs> ขนาด
อืม
ร้อน
ร้อน ยั่วๆนะคะ
ใส่พริกนิดนึงมันอร่อยเนาะ
ข้าวหมดแล้วนะคะ เรามาต่อด้วยของหวานกันเลย Fluffy Pancake เป็นเค้กญี่ปุ่นนะคะ โอ้โห เนื้อเนียนมาก อืม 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 อืมอร่อยมากกินกับไอติม อืม ไอศครีม อร่อยมาก อืม อืมเยอะมาก อืม น่ากินมากค่ะ เนื้อนุ่ม อืม อืม
อืม ตักเร็วกว่าข้าวนะคะเนี่ย <laughs> ข้าวนี่กว่าจะกินหมด นี่มีอันนึงอีกอันนึง อันนี้ อันนี้ดึงดึงดึงอันนี้อะไรเขาเรียกว่าอะไร
โอวัลติน
เรียกว่าโอนโอวัลตินบานาน่าโหดู น่าถ่ายบูมแมลงมากเลยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวไปทำบูมแมลงนะป๊า
อืมลองชิมอันนี้หน่อยรสชาติ
อืม อร่อยชัวชัว
อร่อยเตอชวนชิมเลยใช่ไหม
ใช่ อือหือ ไม่อ้วนให้มันรู้ไป
อืมนี่ยั่วยั่วแบบเพื่อนๆมากเลยนะเนี่ย
ใส่น้ำผึ้งเยอะขนาดนี้ ใช่ไหม โอ้สามชั้นนะคะ อืม
สามชั้นนี่อะไรห่วงยางเรา
อืม <laughs> พุง อือหือแบบ เนี่ยฮะ
อือหือ
อืม เอากลุ่ม
อือหือ อือหือ
กล้วย
อือหือ เป็นไงบ้างจุกๆเลยไหม จุกไหม โอเคไปกินก่อนนะครับ